อันนี้เราจะมาดูวิธีการวัดกระแสของ สายแอมป์นะครับว่ากินไฟที่เท่าไหร่ สายแรกเลยก็คือสายสีฟ้า เป็นสายลาย
นิวตัน
เป็นสาย neutral นะครับพูดผิดส่วนสายสีแดงก็เป็นสายลาย ส่วนสายสีเหลืองก็จะเป็นสาย control มิเตอร์ที่เราจะมาวัดก็จะเป็นมิเตอร์แบบก้ามปู เราก็จะหมุนไปที่ 2 แอมป์ นะครับ2แอมป์2แอมป์ก็คือตรงนี้20 แอมป์นะครับ20แอมป์20แอมป์เมื่อกี้ ภาพมันเบลอหน่อยหนึ่งนะฮะอยู่ที่ 20 แอมป์เราจะคีบสายไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นสายสีฟ้าก็ได้สายสีแดงก็ได้แล้วก็วิธีการเราก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ออกมาแล้วก็เปิดแอร์นะครับเพื่อดูกระแสมัน อันนี้อยู่ที่ 0.14 กิน
จริงๆครับคอมยังไม่ทำงานครับ
0.14 แสดงว่าไม่กินนะครับไม่กินไฟ
คอมยังไม่ทำงาน
นะฮะคอมยังไม่ทำงานนะครับ นะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่ 0.14 รอให้คอมทำงานก่อนตอนนี้ก็ 0. จะสวิงเล็กน้อย เดี๋ยวรอดูคอมทำงานนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นกระแส ไฟที่ทำงานเต็มพิกัด แล้วก็เต็มที่นะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน 8 แอมป์ นี่วัดได้ก็คืออยู่ที่ 7 กว่าๆนะครับเคาะนะฮะคอยร้อนเริ่มทำงานแล้วอะไรแล้วทุกอย่างก็จะเป็นปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้แอร์ใหม่ตัวนี้มันจะมี บอกถึง ค่าไฟต่อปีด้วยนะครับว่า อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราอยากรู้เราก็เอา 10,000 นะครับ 10,000 กว่าๆเนี่ยหารด้วยนะครับ หารกันนี่ต่ออันนี้ต่อปีนะครับต่อปี นะครับค่าไฟต่อปีก็คือ 10,502 บาทต่อปี นะครับ อันนี้ก็เพิ่งติดแอร์ใหม่มาแล้วก็มาลองวัด นะครับอันนี้ คอยร้อนทำงาน กระแสจะอยู่ที่ 7.16 นะครับ 7.16 ก็ถือว่าประหยัดไฟนะครับถือว่าประหยัดไฟเลยทีเดียว